วันนี้น้องเชอรี่ไปทำอะไรมาครับทำไมถึงออกรอเรือรอรินออกระอักขระชัดเจนมากเลยครับ
ลืมกินยา
ลืมกินยาใช่ไหมครับ <laughs> เป็นกำลังใจให้น้อง
เสียภาพลักษณ์หมดแล้ว
เป็นกำลังใจให้น้องเชอรี่ด้วยนะครับ วันนี้น้องกินยาผิดขวดนะฮะ
ตัวมันนี่ทุบนี่เราแต่งอาจารย์แต่เส้นนี้ขึ้นมาเลยป๊อปกี่นาทีบอกนะ
ครับผม
นีโน่เตรียม
ครับเดี๋ยวเปิดให้ครับ
มันสิมากเลยดิ อยากไก่เส้นปีนี่ไหม เร็ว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  ป๊อปบอกเลยนะ
ครับ
เอาเสียงคือบ่มี ป๊อปเสียงบ่ออกสิ
ออกอยู่ครับผม
โอ้
พอใช้ไฟ 4K นี่แบบว่ามัน ตอนลงใน OBS นี่แบบกระตุกไอ้ขึ้นเตือนตลอดเลย มันจะขึ้นเตือน
เอากล้องมา เอาเนี่ยอยู่เสียงไปยินมาตัว
มีแต่คนคึก
ใส่ว่าไง
นะ คุยกับใครคุยกับใคร
มือคีย์บอร์ดลำซิ่งลำนี้ คอนเสิร์ตคืนนี้ผู้สาวเปิดตัวแฟน อยากเป็นฉันก็ต้องพอจะทำเงียบไป ที่หากลองใจก็สิ่งบอกใจตัวเอง เก่งเอาเก่งให้โซ่ ใจ ฝากน้ำตาไหลไปกับเสียงลำเสียงเพลงยาวเอายาว
แม็กจับให้พี่หน่อยครับ
ลองเบิ่งว่าไม่สิเก่ง หากแม่เจ้าเจ๊มาเด้งเซ็งกับอายบอก ไอ้ขอสั่งลาความไอ้ขอสั่งลาความด้วยเสียงลำความที่เขาเสิร์ฟไปเจ้าเวิร์ดเจ้าเขาเหือดน้องเหือดน้องไอ้เหือดน้องเหือดน้องลอยลอย
เบื้องหลังการทำงานครับผม
หมอลำมายังลำพอดีมีเสน่ห์และเพื่อนเขาคนนั้นสองคนจบกันแค่เพียงนี้ พอใช้เวที ลำลา
โสดไหมอาจารย์นักกี้โสดไหม
โสดครับ
บ่เสียดอก
โสดครับผมโสดครับผม
บ่เสียบ่เสีย
เสียโลดเสียโลดโสดจังสี่บ่ให้มีไผ นอนหลีบนจังเสียได้ครับ เพราะต้องการที่เราโควิดยาติดเจ้าวิโคเนี่ย
ต้อง กดหัวน้องพี่หน่อย
เป็นเพราะตากล้องคุณเอาแบบรถเนี่ย
เจอคนเด่นคนดีคงลืมลืมลืมให้สงสารสักหน่อยลองฝากใจตามที่ใจดักรอ
นั่น
ฝากความหวังรักที่ฉันก็จะคอยที่จะ อย่าปล่อยให้เราอ่อนอกรอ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 
โอ้โหสิ่งแหม
ถึงตรงนั้นทนเอาไว้ถึงตรงนั้นทนเอาไว้ตรงไหนนั่งก็บอกว่าญาแต่เจ้าใจนั้นแก่นสายรักแต่อายขอรักความจริงยิ่งใจเดียวบอกไล่คือน้องสองใจนั้นมันคือตัวผีแล้วขอน้องพี่หยุดไปแม่เขาอกจงแสนเศร้าอ่อนทนมาด้วยเสือน้ำตาไหลในความสู้มือแต่ของเรื่องที่น้อยแก่อ่อนอ่อนอกหักรักเมีย ทนมาเป็นปี ไม่ยอมเจ้า
ผู้ใดเหยียบตีนคือเออพัน
โอ้แม่นร้องเพลง
โอ้ลูกข้อนี่
ลูกพ่อจ้ะ
พ่อลูกพ่อลูกพ่อ
อ๋อ เข้าใจผิดเข้าใจผิด
เพลงใคร ยังบอก รักพี่เท่าไหร่รักพี่ รักพี่เท่าไหร่หรือรักพี่เท่าไหร่ เป็นพ่อแล้วค่ะ
รักพี่
รักพี่เท่าไหร่ไม่ใช่เหรอ
รักพี่หรือรักพี่
รักพี่หรือรักพี่
รักพี่เท่าไหร่
รักพี่
พี่บอก
พี่ทอโททอทอทหาร เท่าไหร่ใช่เอาอีหกไปเอาละไทยไหม
เสือสวยๆครับพี่น้องครับ ผู้ใดมีเสือแล้วขาดไม่ได้อีกต้องมีแก้วครับ999 บาทนะครับ แถมแก้วหรือแถมเสื้อครับ โอ้แม่ป่านที่เข้ามารับมาก่อนมูเลย มีเก็บปลายทางครับมีเก็บปลายทางครับ คนไหนจะเอาพิมพ์คำว่ารับครับขอเวลา10 นาที ขอบคุณวินิตนะครับคนแรกนะครับโอ้คนแรกแม่ปานมาเลย เฮ้อพิมพ์คำว่ารับพร้อมเบอร์โทร ขอบคุณคุณวินิตขอบคุณคุณโอรันนะครับขอบคุณคุณคนใกล้บ้าน รับกาแฟครับ คุณฉันทวัฒน์ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณหญิงฤทัยธงรักครับ คนไหนจะเอาพิมพ์คำว่ารับครับ3 กล่องนะครับ ขอบคุณคุณชาตรีพลเมืองปรางอันนี้สร้างแล้ว เพิ่นว่าได้รับแล้วมื่อนี้พร้อมเสือ3 คนสุดท้ายครับขอ3 คนสุดท้าย
ไม่เอาก็ได้แบงค์เอารุ่นไหนก็ได้ไม่เอาเสื้อ
แล้วก็สิริมวนต่อครับ
ไม่เอาเสื้อแล้วครับ เอาสองคนเลยรุ่นกันเลยก็ได้ครับ มันขึ้นกราฟิกแล้วไม่สวยเอาสองคนนั้นเลย อันนี้ไม่
กาแฟ3 กล่อง999 บาทแถมแก้ว คุณแม่ปานปานเปิดทั่วแม่ปานเนี่ยปั่นรถไฟขอบคุณคุณนิรันดร์นามเกตเหลืออีกหนึ่งคนสุดท้ายครับนะ999 บาทครับ เมื่อนี้ได้ฟังเสียงกินเสียงพิษเสียงแก้นสดๆครับ เฮ้ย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  เหลืออีกหนึ่งคนสุดท้ายครับพี่น้องครับจะรับแก้วจะรับเสื้อครับปลายทางเราก็เก็บครับ ไฟสะอ่อนเบอร์โทรเมียปันอีกหนึ่งคนสุดท้ายอีกหนึ่งคนสุดท้ายแล้วคนไหนจะเอาพิมพ์คำว่ารับครับ คนไหนจะเอาพิมพ์คำว่ารับครับเฉพาะในรายการเท่านั้น ขอบคุณคุณอภิรัตน์รัตนเสน โอเค ขอบคุณมากมาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ปาดปาดปาดโอ้ไปขึ้นไปแต่สะอ่อนแต่ว่า เอาอันสะอ่อนว่าเป็นสะอ่อนเสียงพิษเลยเดี๋ยวนี้
สะอ่อนยังครับ
สะอ่อนเบอร์โทรเมียปัน
สะอ่อนมันเบอร์โทรแม่ปานบ่นี่
เออ เอาแม่บ้านคนใหม่มาเก็บเสื้อเก็บของมา คุณเอมาออกรายการนิดนึง มา คุณเอมา นี่ล่ะสบายสบาย
นี่บ่สาวประจวบ
มาแป๊บนึงคุณมึงเบอร์โทรแม่ปานเอาผลรักผลบอกพิมพ์คำว่ารักดิบอกพิมพ์คำว่ารักดิพิมพ์คำว่ารัก
โอ้ยรัก
ไม่ให้แก
วันนี้เข้าวันที่5ค่ะ
เข้าวันที่5 เป็นไงบ้าง
ค่ะ
มีความรู้สึกอย่างไรในการทำงานอยู่ได้ไหม อยู่ได้ไหม
อะไรนะครับ
อยู่ได้ค่ะ
เสื้อครูเอเสื้อครูเอ
เออ
อยู่ได้นะ
เอาสีขาวพาดให้แกหน่อย
ได้ค่ะ
สีขาวอยู่ไหน
เออนั่นแหละพาดเลยพาดเลยเออเออครับพาดเลย
อยู่ได้เพราะว่าถูกเลขค่ะถูกเลข
เออ
ไม่
โอ้นี่ใส่เสื้อสวย
วันนี้ใส่อย่างนี้เลยเหรอ
เออแบบนั้นเลย
อ่ะใส่ก็ใส่
ได้ยินข่าวว่ามาต้อนรับหน่อยเจ้าที่เจ้าทางให้ถูกหวยรวย
ครูเอแล้ว
เบอร์
ใช่ค่ะ
อย่าเสือกทำไม
ก็ ไปไหว้เลยค่ะวันแรกก็มาก็ไปไหว้เลยค่ะ
มันใส่สีมันใส่ <laughs> ได้ดูเลย
ไหว้แล้วก็บอกขอให้ได้อยู่บ้านที่แบบ
ครูเอแล้วหัว
มีความสุข
เป็นกระสือคุยเป็นกระสือไปแล้ว
อยู่ดีมีแห้งมีความสุขนอนหลับกินอุ่นนอนหลับค่ะประมาณนี้
แล้วครูเอมีแหงหรือยังครับ
ยังเลยค่ะ
คือว่ายังอยู่ดีมีแหงสนุก
พี่บอสอะไร
ยังเลย
ไหนเอามาดูหน่อยภาพเมื่อกี้มัน
ก็ไปไหว้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยว เลขออกเดี๋ยวจะซื้อบ้านเลขที่บ้านนี้
ครับ
แล้วก็ตรงกับมาอยู่วันที่27
โอ้
ใช่ค่ะ แต่ว่า
มันเต็ม
มันเต็ม
มันเต็มเขาอั้นก็เลยไม่ได้27ก็เลยได้18
เขาอั้น ค่ะใช่
ถ้างั้นได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
น้องเชอรี่น้องเชอรี่พอใจใหญ่
ถูกต้องโอ้โห
เสียดาย
มาก
ดีใจด้วยว่าหน้าให้ถูกเยอะกว่าเดิมนะ
ค่ะ เรียงไว้แล้วว่าหน้า
แค่ไปแกล้งครูเอก่อน
ครับ
ค่ะเรียงไว้แล้วค่ะ
กราฟิก
ครับเอาฝากนะครับแม่บ้านคนใหม่ฝากคู่เอ
<laughs>
นะครับคนที่รู้ใจอีกหนึ่งคน
ค่ะ
นะครับถือว่ามาทำงานนำ
เจ๋งว่ะ
ฝากความหวังฝากหลายๆสิ่งหลายอย่างหลายๆอย่างไว้กับครูเอเนาะการทำงานบ่ว่าจะเป็นหูเป็นตาซอยกัน
ค่ะ
หวังว่าไม่ทำให้ผิดหวังเนาะ
แน่นอนค่ะ 100%
ครูเอน่ารักครับเพื่อนเดียว
อย่านะอย่านะ
โอเคครูเอขอบคุณมากคร
โอเคค่ะขอบัคุณค่ะ
บ พรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาจดรายชื่อ
นั่งจดแล้วตอนนี้ในห้อง
ครับ
จดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทั้งเฟซด้วยเดี๋ยวนุ่มโจที่โทรหาเองประมาณเที่ยงขึ้นไป
ค่ะจดให้เรียบร้อย ได้เลยค่ะ
ครับโอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แคปแล้ววะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บนึง
ยังไงอ่ะ
ขอน้ำกินได้ครับ
โอ้ยเอานั่นเด้นะแม่ผู้เอโอ้แม่
ได้หรอ
จ้า
บ้านแม่โอ้เพื่อนบรรดาบ้านมาเพิ่นทำหาน้ำกินเลยไหม เออนั่น มาเพิ่นว่าถามเลยเด้อแม่บ้านผู้อยากควบอยู่ที่นี่ไหม
อะไร
น้ำดีต้องน้ำลำเพลิน
อะไร เออพอใจอยู่
ครับผม
เอาไปดิ
อะไรกันวะ
อันแฟนครับถามว่าอันดูดีไม่แห้งนี่แม่กี้ถามว่าไม่แห้งไปนี่แม่กี้สิจัดให้บ่
โอ้ย
มันจะมา
เอาไว้ก่อนเนาะ
แม่กี้สิจัดให้บ่
อะไรวะ
เดี๋ยว
เอาหัวขาด
ยายแหลมห่วงเด้อ
โอ้ยแนวผมนะ
ห่วงเด้อ แม่บ้านคนใหม่ยายแหลมห่วงขนาดเลย ใช่ไหม
เอาผู้เฒ่าผู้โถเมื่อกี้ได้ยินเสียงพิณเสียงแค้นแล้วโอ้ยมันสะอ่อนพี่น้อง
ต่อไปแบบว่าเป็นกราฟิกเคยดูมายากลไหมที่แบบ
อ่อนเด้
เอามือพิณมามือพิณมาหันมามือพิณเอาเก็บไปแล้วบอกพิณ
ว่า มายากลที่แบบว่าหัวขาดอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็ใช้กราฟิกแบบนี้แหละ
เอาเก็บเอาเยแหลมใส่พิณใส่แค้นมันจะบาดเนี่ยโอ้ยสะอ่อนเสียงพิณเสียงแค้นเสียงล่ำ พี่น้องเพิ่นอุดหนุนกาแฟ
ฟ้าจะใช้ครับฟ้าปิดตัว
อุดหนุนเสือเรา
เอาขอบคุณไอ้น้องผู้
ฟ้ายังล่ะ
ไม่มีหัว
สนับสนุนผู้ให้การต้อนรับขับสู่ผู้สนับสนุน
มันต้องใส่เสื้อไม่ใช่สีเขียว
จริงเหรอ
ใช่ครับ
อาศัยพี่อาศัยน้องล่ะพี่น้องเอ
แล้วเปลี่ยนหรือยัง
แมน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 
้ย
มันได้ไหมเมื่อกี้เนี่ย
มันจะได้ก็ได้ย่ำยากย่ำจนเนาะ นี่จะได้ดูแลกันดูแลกันพี่น้องพี่น้องให้กำลังใจ ว่าอบอุ่นหลายกันพี่น้อง ห่วย บ่มีพี่น้องให้จะ